ทุกคนวัดอะไรทราบไหมไม่ทราบแน่นอน วัดนันทาราม ทุกคนไม่ไกลจาก Lucky Panda โรงแรมหรูหราหมาเห่า แต่สามารถจับต้องได้ราคาที่แบบไม่สูงนะฮะ เป็นทำเลทองนอนสบายมากมีความสุขเตียงนุ่ม ห้องเลิศทุกคนนี่คือวัดนันทารามเราไปสักการะหลวงพ่อเพชรด้านนี้ก่อน นะครับทุกคน เดี๋ยวจะไปขาหมูนันทารามตรงนี้เลย ทุกคนจ๋ายังไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะแต่มันขึ้นขึ้นขึ้นให้เราไปค่ะระยะทางชื่อก็บอกว่าต้องอยู่ไม่ไกลจากวัดนันทารามแน่นอน ก็คือข้าวมันไก่นันทารามนะฮะคงต้องตามหาร้านอร่อยด้วยทุกคนจ๋านี่คือเจดีย์ทองแล้วก็เอ่อไหว้พระธาตุเกศาธาตุทุกคน นี่ฮะ นี่หลวงพ่อ หลวงพ่อทองล้นทุกคนครับ พระประธานนะครับทุกคน เนี่ยเราเข้ามา สวยงามมากภาพฝาผนัง มีความเป็นธรรมชาติทุกคนมีกระดังงานี้ด้วยทุกกระดังงาสงขลา ทุกคนอุ้ยดอกหอนไก่สวยหายาก อุ้ยสวยหายากมากถ้ามีพื้นที่เนาะจะไปปลูกที่คาเฟ่นี่ ทุกคนประตูสวยมากครับ เลี้ยวขวาไปกาดก้อมไปลัคกี้แพนด้าได้ทุกคนจ๋ามีวัดสวยมาก นี่ครับทุกคนถ่ายในนี้อีกสักคลิปหนึ่งนะครับ พระพิฆเนศแห่งวัดนันทารามนะครับคุณราศีมีนนะครับ จะได้เฮงเฮงเฮงปังยิ่งขึ้นเดี๋ยวจะไป ตามหา ร้านข้าวมันไก่ นันทารามนะครับชุมชนนันทารามหายยาทุกคนเขาเรียกว่าตำบลหายยาต่อกับเอ่อบัวลายเลยถนนบัวลายก็เดินไปประตูเชียงใหม่ได้ไปทิพเนตรทะลุไปนู่นเลยทุกคนจ๋าประตูแสนปงนะครับ ข้าวมันไก่ร้านนี้เขาดังมากทุกคน นะฮะ ปะตุ้มปะตุ้มใช่ไหมข้าวมันไก่ปะตุ้มข้าวมันไก่นันทารามทุกคน มาออกทางนี้ นี่เรามีสองช่องนะฮะถ่ายไปอู้ต้นไม้สวยต้นตาลด้วยครับทุกคน มีต้นตาลมีกระรอกด้วยทุกคนเห็นไหม ไป อ่าเราออกอีกประตูหนึ่งทุกคนจ๋าอันนี้บอกตรงๆนะเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะออกไปไหนไปไหนเนี่ยฮะทะลุถึงกันหมดเลยเขาบอกไปช้างคลานได้ แล้วข้าวมันไก่ ป้าตุ้มอยู่ร้านไหนเนี่ยทุกคนจ๋า ที่จะมีเครื่องเงินร้านเครื่องเขินเยอะแถวนี้ ร้านค้าต้องตามหาข้าวมันไก่นันทาราม น้องข้าวมันไก่นันทารามอยู่ตรงไหนอะ ไปอีกเหรอครับขอบคุณมากอู้น่าทานจังเลยเนี่ยหาหน้าวัดจ้ะทุกคนจ้ะหน้าวัดนันทารามนะอีกมีสองประตู น่ารักมากเลยขอบคุณนะครับลูกขอบคุณมากเลยนะครับ ก็เป็นสเต๊ะฮะทุกคนเป็นหมูปิ้งหมูปิ้งฮะ เมื่อกี้เราออกทางนั้นนะนันทารามซอยหกมาจาก Lucky Panda ทุกคน Lucky Panda อู้อากาศเย็นเนาะแบบลมเย็นโรแมนติกมาก นี่รถคันนี้สวยทุกคน อุ้ยมีขี้นกหล่นใส่ด้วยอ่ะ เมื่อเช้าเราออกจากตรงนี้เดินมาเรื่อยๆนะครับมาออกที่นันทารามหกแล้วไปวัดนันทารามเลยเมื่อกี้ ที่ออกมาอ่ะเขาบอกว่าตรงมาก็จะเป็นข้าวมันไก่นันทารามกำลังตามหาทุกคน อากาศดีมาก เชียงใหม่มีอ๋อคนดังๆเยอะนะนึกถึงอะไรออนอนงปัญญาวงศ์นางสาวไทยปีสองพันห้าร้อยสามสิบบี้สุกฤษใช่ไหมแล้วมีใครทุกคนลองนึกสิแต่ดอกไม้ประจำจังหวัดของเชียงใหม่นี่แน่นอนดอกทองกวาวแล้วก็เอ่อสัตว์ประจำจังหวัดคืออะไรลองนึกในใจทุกคนอ่านะครับว่าเป็นช้างไหมอ่านะครับ นี่จะเป็นครูศิลป์ของแผ่นดินด้วยประเภทเครื่องรักลงเขินเครื่องเงินนะฮะทุกคนใครสนใจเครื่องเงินเนี่ยย่านนี้ถนนวัวลายจะยิ่งเขาเป็นแหล่งเงินเห็นไหมจะมีวัดศรีสุพรรณที่สร้างพระอุโบสถพระพิฆเนศทั้งองค์เป็นเงินหมดเลยสวยมากเป็นวัดเดียวในโลกนะฮะที่เป็นทำด้วยเงินนะฮะพระเวทพระเวทเอ่อพระเวสสุวรรณก็ทำด้วยเงินสวยมากทุกคนตรงนั้นก็จะเป็นวัดศรีสุพรรณจะอยู่เยื้องๆทางเข้ากับอ๋อวัดหมื่นสารด้วยทุกคนที่มีอนุสาวรีย์รูปปั้นวัวฮะทุกคนจะเรียกว่าวัวลายนะฮะ ไหนอะข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่นันทารามอยู่ไหน เนี่ยหาข้างหน้าเขาบอกว่าเอ้ยมีภูเขาด้วยลืมโชว์เรามีสองช่องไง อ๋อมีดอกแพงพวยโบราณดั้งเดิม original นี่แพงพวยเดี๋ยวนี้เนี่ยมันจะหายากนะทุกคนอันนี้ของแท้ มีสีขาวด้วยเนี่ยจะเป็นสีชมพูนะอันนี้ท่านแสดงว่าตอนหลังๆเขาจะมีตัดแต่งพันธุกรรมเป็นแพงพวยที่แบบว่าอุ้ยรถสวยอีกแล้วทุกคน ว้ายรถสวยตามมาติดๆดูภูเขาสิ ถึงแล้วทุกคนนี่ อีกคลิปหนึ่ง มีอะไรบ้างอ่ะมีใบเดียวไหม
ใบเดียวนี่จ้ะ
อ๋อมีมีอ่ะเชิญจ้ะ
ใบเดียวนี่สองใบจ้ะ
ถึงแล้วทุกคน